พี่น้องครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สิบสองของรายการเป็นการพบกันระหว่างล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงก็คือเทพสายลุงเทพสายลุงเรือที่จากบ้านปกขามอำเภอว่านใหญ่อำเภอว่านใหญ่จะจัดแข่งขันในวันพรุ่งนี้บอกว่าเชิญพี่น้องชาวเรือไปก็แล้วกันหนีออกมาแล้วเที่ยวนี้บอกว่าตายเป็นตายโหทองโหทองรักกันหอมกอดคอกันไปไปไหนไปด้วยไปด้วยว่าอย่างนั้นจะลดจะแรงยังไงในเที่ยวนี้ในเที่ยวนี้โหทองสองแปดห้าตีขึ้นมาตีขึ้นมาเอาละครับเรือดีเรือดังของพี่น้องจากภาคพนมใต้บ้านโพทองเริ่มจะแรงแซงหรือไม่ปล่อยให้ไม่ว่าไม่ว่ายังไงในเที่ยวนี้เทพสายลุงเป็นเรือดีของพี่น้องเป็นเรือพี่น้องจากจังหวัดมุกดาหารดินแดนลำพญาบอกว่าอย่างนั้นเอาเลยหนีออกมาแล้ว
มาแล้วระหว่างโพทองสองแปดห้ากับเทพสายรุ้งจากพี่น้องมุกดาหารของสองลำน้องร่องน้ำที่หนึ่งกับร่องน้ำที่สองตามกันมาติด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 ตามจี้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 วัดจะดีมีหลักฐานมาตรฐานบริสุทธิ์ระหว่างโพทองสองแปดห้าระหว่างใครจะเมาใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าโคกีสุสีตำบลตะบิกยีมาน่า รักเหลือเกิน
เอาละครับพี่น้องเปิดไปผ่านบนที่จี้ขึ้นมาบอกว่าในเที่ยวนี้จะสู้ได้หรือไม่ได้สูทองโหทองก็พายแรงแสงขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันแต่ว่าเทพสายลุงไม่ธรรมดาถ้าธรรมดาไม่มาแล้วบอกว่าอย่างนั้นในเที่ยวนี้เทพสายลุงหนีหนีออกมาอีกแล้ว
ไปไหนจะหนีไปไหนกอดคอหอมกับเล็กเกินระหว่างเทพสายรุ้งกับเทพทองโพทองสองแปดห้าจะอยู่หรือไม่จะอยู่หรือจะไประหว่างเทพสายรุ้งเทพสายรุ้งตามติ๊ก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 ตามจี้จี้มาแล้วจี้มาแล้วเอาระหว่างหัวเป็นหัวท้ายเป็นท้ายระหว่างทั้งสองเราใครจะอยู่ใครจะไประหว่างเทพสายรุ้งเทพสายรุ้งโพทองโพทองสองแปดห้าน้ำกระจุกน้ำกระจายเอาละเว้ย
เอาละคู่กี้สูสีดูดีแรงไปใครจะแผ่วบอกว่า
ขยี้เข้ามาขยี้เข้ามา
ตีขึ้นแล้ว
ตีแล้ว
ชันเลยชันเลย
เอาละเว้ยระวังสุสีทั้งสองทั้งสองเอาละวะเอาละวะเอาละวะเอาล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 ะ
โอ้ โห เอาละครับแม่